สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอาเตซ่านะครับ วันนี้ผมมีคู่ทีเด็ดมาฝากทุกคน สอง คู่นะครับ อย่างเช่นคู่แรกนะครับเป็นคู่ระหว่างนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับฝั่งทางด้านเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลนะครับหกเกมหลังสุดของพวกเขานะครับชนะ สี่ แพ้ สอง นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับหกเกมหลังสุดของพวกเขานะครับชนะ สาม แพ้ สาม นะครับนิวคาสเซิลคืนฟอร์มเก่งชนะจากเกมเหย้าที่พบกับวูลแฮมป์ตันฟอร์มในบ้านของพวกเขาดีเยี่ยมมากเลยนะครับในช่วงนี้ ส่วนฝั่งทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับฟอร์มนอกบ้านของพวกเขาไม่ค่อยดีเลยนะครับแพ้บ่อยมากนะครับเกมนี้ผมคิดว่าเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลนะครับก็เก็บชัยชนะไว้ได้อย่างแน่นอนนะครับผมอาริซ่าฟันธงครับคู่ต่อไปนะครับคู่ที่สองนะครับเหมือนคู่ระหว่างเจ้าบ้านอย่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมคริสตัลพาเลซนะครับผมฝั่งทางด้านเจ้าบ้านอย่างเชลซีนะครับหกเกมหลังสุดของพวกเขานะครับชนะ สี่ แพ้ สองนะครับส่วนฝั่งทางด้านทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซนะครับชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่งนะครับเจ็ดนัดหลังสุดที่เจอกันทั้งสองทีมนะครับผมเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเชลซีนะครับที่เก็บชัยชนะไว้ได้ทั้งหมดนะครับทีมนี้ก็เหมือนกันครับต้องเป็นฝั่งของเจ้าบ้านอย่างเชลซีที่เก็บชัยชนะไว้ได้อย่างแน่นอนนะครับผมอาริซ่าฟันธงครับท้ายนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมอาริซ่าด้วยนะครับแต่อย่าลืมใครที่อยากเข้ากลุ่มเพื่อมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมนะครับกดลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ